สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงไพ่ความรักแบบ General Reading ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนะคะ คือตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ เป็นการทำนายดวงไพ่ความรักแบบ General Reading ให้กับชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คือผู้ที่ทราบเวลาเกิดเวลาตกฟากของตนเองนะคะ ที่เคยผูกชะตากับหมอดูนักโหราศาสตร์ต่างๆนะคะ ระบุได้ว่าท่านมีดาวจันทร์และดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็เรียกได้ว่าเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ถ้าเป็นชาวลัคนาเนี่ยความแม่นยำในการทำนายดวง ไม่ว่าจะทำนายดวงในด้านของหลักโหราศาสตร์ การผูกดวงแบบสุริยญาตินะคะ หรือว่าทำนายดวงไพ่ความรัก การทำนายดวงไพ่ความรักนี้คือเป็นดวงแบบ general reading ใช้พลังงานจักรวาล ใช้พลังงานส่วนรวมนะคะ อาจจะมีการอ่านหน้าไพ่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง กับบางท่านบางคนหรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ เป็นเรื่องราว การพูดตามหน้าไพ่นะคะ ฉะนั้นนะคะ ท่านสมาชิกนะคะทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ สิ่งใดที่ดีๆคำแนะนำของไพ่ที่ออกมานะคะ เป็นคำแนะนำดีๆ ก็สามารถเก็บไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หรือว่าไปปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดของท่านเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวท่านเองนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ส่วนเรื่องใดที่ไม่ตรงกับท่านนะคะ ไม่ตรงกับเรื่องราวของท่าน ไม่ตรงกับความรู้สึกของท่าน ก็ขอให้ท่านปล่อยผ่านเลยไปนะคะ ถือซะว่าเข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะ เป็นเรื่องเล่านะคะ เป็นนิทานส่วนรวมก็แล้วกันนะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ฟังก่อนนอนนะคะ ก็เราจะแบ่งสถานะความรักนะคะ ออกเป็น 3 สถานะด้วยกัน คือสถานะของคนโสด สถานะของคนมีคนคุย และสถานะของคนมีคู่ คนมีคู่นี้อาจจะมีการคอมมิตเมนต์กันนะคะ ในเรื่องของ 18 บวก หรือว่าผูกพันกันในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ลึกซึ้งมากกว่าคนโสดและคนมีคนคุยนะคะ เรามาดูความรู้สึกของคนโสดในช่วง ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง 2 ดาบ The Chariot 8 เหรียญ Page of Pentacles 6 ถ้วยนะคะสำหรับคนโสดความรู้สึกความรักความสัมพันธ์นะคะโสดคือตอน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะพบเจอหรือว่าพูดคุยอยู่กับ คนที่เขามาทำให้รู้สึกดีๆนะคะมามอบความรักความสัมพันธ์ดีๆนะคะสองคนด้วยกันแล้วคนโสดเนี่ยชาวราศีสิงห์ไม่รู้ว่าจะเลือกใครไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรไม่รู้จะตกลงปรงใจกับใครนะคะด้วยชาวราศีสิงห์อาจจะคุยอยู่กับคนที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือว่าคนต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ทางไกลต่างจังหวัด ต่าง ประเทศก็ได้นะคะด้วยความรักความสัมพันธ์นะคะที่คนโสดคุยนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกนะคะในด้านของการพูดคุยในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็ เหมือนจะค่อยๆพัฒนาความรักความสัมพันธ์ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆโดยที่เหมือนกับว่าเหมือนจะมีความรักเหมือนจะมอบความรักให้แก่กันนะคะคุยกันไปจีบกันไปนะคะแล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่าตัวชาวราศีสิงห์จะ ไปคุยไปจีบเขานะคะหรือว่าเขามาจีบมาคุยกับชาวราศีสิงห์เนี่ยมันก็เหมือนมีความหวังดีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะด้วยเขาเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนการสื่อสารอาจจะ ติดขัดนะคะหรือว่าพูดคุยหรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงนะคะอาจจะเป็นการสื่อสารทางโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะอาจจะคอคุยกันเจอหน้ากันนิดนึงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เคยเจอตัวจริงกันก็ได้ตัวเขาเองนะคะเขาบอกไว้ว่าเขาจะเดินทางมาหาชาวราศีสิงห์มาเจอมาคุยนะคะอยากจะเจอหน้าอยากจะเจอตัวเป็นๆเลยเนี่ยขอเจอได้ไหมนะคะตัวชาวราศีสิงห์นะคะคนโสดอาจจะบอกว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะจ๊ะ ด้วย มีปัญหาในเรื่องของโรคร้ายนะคะเป็นช่วงระยะที่ต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะด้วยสภาวะโรคที่เจอในแบบเดียวกันนะคะคือโรคไวรัสโควิดนะคะซึ่งติดต่อกันได้ง่ายก็เลยบ่ายเบี่ยงที่จะพบจะเจอกับ คนคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะเรามาดูนะคะชาวราศีสิงห์คนโสดคุยอยู่กับชาวราศีใดชาวธาตุใดนะคะความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกอย่างไรเขาจริงใจมากแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ King of Swords 2 เหรียญ The Star Ace of Pentacles Page of Swords นะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะคุยอยู่กับ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูด้วยกันเอง และชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือว่าชาวราศีกุมนะคะ Ace of Pentacles ชาวธาตุลมก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์นี้คืออาจจะคุยอยู่กับคนที่มีอายุน้อยกว่าเด็กกว่า หรือว่าเขามีอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เป็นเด็กนะคะ แล้วก็ความรับผิดชอบของเขานี่คือเหมือนกับเขามีความรับผิดชอบมากเทียบเท่ากับผู้ใหญ่เลยนะคะ คือหน้าที่การงานของเขาเนี่ยเหมือนจะดีนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของ ข้าราชการทหารรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ ไปกับต่างประเทศนะคะ เป็นการที่แบบว่า ต้องใช้ ระยะทางในการติดต่อกันนะคะ หรือว่าการสื่อสารกันอาจจะลำบากติดขัดบ้าง ในบางครั้งตัวเขาเองก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า ประคับประคองความรักความสัมพันธ์พยายามที่จะ ติดต่อสื่อสารกับชาวราศีสิงห์อยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ สร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับชาวราศีสิงห์ว่าตัวเขาเองนะมีความจริงใจนะ เขาอยากจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้นะคะ เขาอยากจะมาแสดงความจริงใจนะคะ ด้วยมันมีปัญหาของระยะทางเกิดขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยคือแบบว่า พยายามที่จะพูดคุยนะคะ บอกกล่าวให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ คือรอหน่อยนะอะไรประมาณนี้คือ ขอให้เขา ได้แก้ไขหรือว่าทำภารกิจของเขาให้เสร็จก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะเดินทางมาหาชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็น่าจะคุยกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีสักวันหนึ่งนะ ที่จะต้องพบเจอกันจริงๆนะคะ เจอตัวเป็นๆกันนะคะ ตัวเขาก็อาจจะบอกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ด้วยบทสนทนาสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์กับคู่ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์กับคู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ย คนโสดเนี่ย อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อไปในรูปแบบไหนนะคะ Ace of Cups นะคะ 8 ถ้วย King of Pentacles 7 ดาบ 5ถ้วย สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคือ ชาวคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะพบเจอหรือว่าพูดคุยอยู่กับหลายคนนะคะตอนนี้อาจจะยังไม่เลือกนะคะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะต้องเลือกนะคะ มันก็ต้องมีแบบว่า ต้องเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็ต้องเสียดายเสียใจ กับบุคคลที่ เรารักเขาแต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่เราชอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเรา กับคนที่เราไม่ชอบเขากลับมอบความรัก ความใส่ใจดูแลเอาใจใส่เรานะคะ ไม่ว่าจะ support ในเรื่องของการเงินก็ตามนะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของ อนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ เขาอาจจะ ชาวราศีสิงห์คนโสดนี้อาจจะคุยอยู่หลายคนนะคะ แล้วก็คนที่เลือกกลับไม่ได้ แต่คนที่ ไม่ได้เลือกจะคบด้วยกับเขากลับมีความจริงใจให้นะคะ แสดงว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ระยะของคนโสดนะคะ ในช่วงของ ปักหลังของเดือนตุลาคมนี้คือคนโสดนะคะ ยังอยู่ในสถานะของคนโสดอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกใครนะคะ เหมือนกับเสียดาย คนที่ อยากจะรักอยากจะชอบนะคะ ที่เขาไม่ได้ใส่ใจชาวราศีสิงห์ แต่ชาวราศีสิงห์ก็ยังมีอีกคนนึงนะคะ ที่เขายังใส่ใจความรู้สึกแล้วก็ห่วงใยชาวราศีสิงห์นะคะ เขาก็อยากจะ มอบความรักที่ดีๆให้กับชาวราศีสิงห์ก็ รักคนที่เขารักเราดีกว่านะคะสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ ขอดูไพ่ใต้สำรับ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะ อาจจะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ อาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้คือ คงมุ่งประเด็นไปในเรื่องของการทำงานแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงาน แล้วก็สถานการณ์ความรักเนี่ยคือยังมีความรู้สึกเสียดายเศร้าใจนะคะ กับคนที่อยากรักนะคะ ก็ สำหรับคนนี้ที่คุยที่ชาวราศีสิงห์คุยด้วยเนี่ยก็คือคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังเหลือคนหนึ่งให้เลือกอยู่ ถึงแม้คนหนึ่งเขาจะเดินจากไป หรือว่าเขาไม่เลือกเราเนี่ย แต่ก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่เขายังรักเรานะคะ ก็คุยไปได้เรื่อยๆนะคะ ดีกว่าไม่มีเพื่อนคุยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่ก็ทำนายประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่า หน้าไพ่เป็นดวงแบบ general reading พลังงานจักรวาลโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ กับชาวราศีสิงห์หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยกับไพ่นะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทาง ฟังเพื่อ ความบันเทิง ฟังเพื่อแก้เซ็งแก้เหงาไปก็แล้วกันนะคะ มาดูนะคะ ในด้านของความรัก ของคนมีคนคุยชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงความรักเป็นอย่างไรนะคะ คนคุยสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร King of Pentacles 5ถ้วยทำไมไพ่ออกมาเหมือนกัน สับไพ่ไม่แตกหรืออย่างไรแม่หมอ ขอสับไพ่ใหม่นะคะ ที่เปิดไปแล้วก็เปิดไปเลย โอ้10 ดาบเลยทีเดียว สำหรับคนคุยเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ คุยกันไปมาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้ว อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์ที่อยู่ในสถานะคนคุยเนี่ย มันเหมือนกับคุยแล้วก็มอบความรู้สึกดีๆให้แก่การคุยลงลึกนะคะ แต่ว่ามันมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่แอบ ไปทำอะไรลับหลัง หรือว่าแอบไปคุยหลายคนนะคะ หรือไม่ก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุยหลายคน หรือตัวคู่ของชาวราศีสิงห์เขาคุยหลายคนนะคะ เหมือนเขาแอบคุย แล้วตัวชาวราศีสิงห์อาจจะจับได้แล้วก็เกิดปัญหาทะเลาะกันนะคะ มีปากเสียงกันแล้วก็อาจจะเลิกคุยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีคนใดคนหนึ่งนะคะ แอบทำอะไรลับหลัง แอบแทงข้างหลัง ชาวราศีสิงห์อยู่นะคะ แล้วก็ ตัวชาวราศีสิงห์เนี่ยเหมือนกับแบบว่า เมื่อจับได้แล้วตัวเขาเองก็ปล่อยให้ชาวราศีสิงห์เหมือนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวนะคะ ท่ามกลางความรู้สึกอ้างว้าง เหน็บหนาวเหน็ดเหนื่อยนะคะ เหมือนไม่มีใครสนใจนะคะ ตัวเขาชาวราศีสิงห์ในขณะนี้นะคะ อาจจะเลิกคุยนะคะ หรือว่าห่างๆกับคนคุยไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ตั้งแต่ที่พบเจอปัญหาว่าตัวเขาเองอาจจะคุยหลายคนมีตัวเลือกหลายคนประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ชาวราศีสิงห์คุยอยู่กับชาว ราศีกุมนะคะ สองดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม The Chariot ชาวราศีกรกฎ ชาวธาตุน้ำ 6ถ้วย 8เหรียญ ชาวราศีพฤษภ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คนคุยเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีคนเหมือนเดินทาง ย้ายที่อยู่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่ห่างไกลกันคุยกันในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าคนที่ชาวราศีสิงห์คุยด้วยเนี่ยเป็น คนที่เขาอยู่เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ด้วย เขาอาจจะ มีตัวเลือกหลายคนนะคะ แล้วก็เขา เหมือนไม่ค่อย ยังไม่เลือกใครนะคะเขามีคนคุยอยู่ในสต็อกของเขาอยู่เนี่ยเขายังไม่เลือกใครเขาอาจจะคุยอยู่2คนก็ได้ ตัวชาวราศีสิงห์เองแล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนกับเขาที่ จริงๆแล้วเขาอยากจะพบเจอชาวราศีสิงห์ก่อนนะคนคุยเขาอยากจะเจอหน้านะคะเขาอยากจะมาดูก่อนว่าชาวราศีสิงห์หน้าตาเป็นอย่างไรตัวจริงเป็นอย่างไรนะคะนิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะคะเขาถึงจะเลือกนะคะ ตัวเขาก็คิดไว้ประมาณนี้นะคะเขาจึงไม่ค่อยจะ เหมือนกับพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะเขาค่อยๆประคับประคองความรักความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปได้เรื่อยด้วยตัวเขาเองเนี่ยอาจจะค่อยๆ เก็บเงินนะคะ เก็บเงินก่อนนะคะเขาถึงจะเดินทางมาพบเจอชาวราศีสิงห์นะคะ ก็เขาก็มีความรักให้ชาวราศีสิงห์อยู่นะคะชาว สถานะคนคุยนะคะ เรามาดูอนาคตข้างหน้านะคะเขาจะเดินทาง คนคุยของชาวราศีสิงห์เขาจะเดินทางมาหาชาวราศีสิงห์ไหมนะคะ อันไหนมาก่อนอะ Wheel of Fortune นะคะ Ace of Wands 7ถ้วย มานะคะ The Tower ไพ่ใต้สำรับ10ถ้วยนะคะเขาจะเดินทางมานะคะแต่ว่าต้องรอเวลาแล้วก็รอโอกาสดีๆก่อนนะคะตัวเขาเองเนี่ย คือตอนนี้เขา ต้องทำงานก่อนนะคะแล้วก็เหมือนเขามี แผนหรือว่าธุรกิจนะคะที่จะต้องมาทำที่ประเทศไทยนะคะหรือว่ามีแผนมีธุรกิจการงานต่างๆที่เขาจะต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะด้วย เขาก็จะต้องเก็บเงินด้วยสร้างบ้านอะไรหลายๆอย่างที่เขาคิดไว้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะ มีครอบครัวเป็น มั่นคงนะคะหรือว่าคือเขาอยากจะไม่อยากจะเสียเวลาในการเดินทางมาพบเจอชาวราศีสิงห์คือเมื่อเขาเดินทางมาพบเจอชาวราศีสิงห์แล้วเนี่ยเขาอยากจะให้ชาวราศีสิงห์นะคะเป็นคนในครอบครัวของเขาเลยนะคะเนี่ย อีกไม่ช้าไม่นานเขาจะเดินทางมาแน่นอนนะคะอาจจะเป็นระยะเวลา6เดือนนะคะหรือ7เดือนประมาณนี้ค่ะ คือ ไม่มากไม่น้อยนะก็ต้องรอดูว่า เขาจะ มาไหมเหมือนคำพูดของเขาที่เขาจะเดินทางมาพบเจอชาวราศีสิงห์ไหมนะคะด้วยมันมีปัญหาในเรื่องของ โรคร้ายไวรัสโควิดด้วยเนี่ยตัวเขาเองก็เหมือนกับไม่พร้อมในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการงานด้วยนะคะแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับงานของเขาด้วยนะคะเขามีสิ่งที่จะต้องทำเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ The Tower นี้คือ น่าจะแบบว่า ถ้าอนาคตข้างหน้าเขาเดินทางมาเนี่ยคือเขาไม่อยากจะผิดหวังนะคะ ไม่อยากจะให้ชาวราศีสิงห์ผิดหวังในตัวเขาด้วยนะคะเขาอยากจะมาเดินทางมาแบบ เขาพร้อมทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความมั่นคง หลักฐานการวางหลักปักฐานของเขาเนี่ยคือในเรื่องของการเงินนะคะ สถานะของเขาเนี่ย ฐานะของเขาในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาอยากจะให้มั่นคงนะคะพอเดินทางมาพบชาวราศีสิงห์แล้วนะคะเขาก็อยากจะ เหมือนกับมาขอแต่งงานเลยประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเขามีตัวเลือกอยู่ อีกคนนึงด้วยนะคะ เขาจะเดินทางมาพบเจอสองคนเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกใครระหว่างชาวราศีสิงห์แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคนคุยก็รอโอกาสดีๆนะคะรับรองว่าถ้าชาวราศีสิงห์เป็นเนื้อคู่ของเขาเนี่ยเขาก็จะมา เหมือนกับมาสร้างครอบครัวกับชาวราศีสิงห์นะคะ รักกับคนไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโสดแล้วก็คนมีคนคุยอ่ะ ไพ่ก็ทำนายออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ เรามาดูนะคะสถานะของคนมีคู่คนมีคู่นี้คุยอยู่กับ ชาวธาตุใดราศีอะไรนะคะเรื่องราวที่ผ่านมาสำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ คนมีคู่นะคะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ เรื่องราวช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา6เหรียญ Ace of Swords Death King of Swords The Emperor นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสำหรับ คนมีคู่นะคะหรือว่าอาจจะมีการคอมมิตเมนต์กันแล้วนะคะอยู่ด้วยกันแล้วแต่ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกับรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เขาจะมามอบความรักความสัมพันธ์ให้ เหมือนชาวราศีสิงห์มีสองบ้านหรือว่าเป็นบ้านที่สองของเขานะคะ ด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะคู่กรรมคู่เวรนะคะที่จะต้องมาชดใช้กรรม ในชาตินี้นะคะปัญหานี้นะคะมันเหมือนกับ เดินหน้าต่อไปมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆใช้ชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพอมีปัญหาครั้งใดเนี่ยเหมือนกับ มัน จบในความรู้สึกนะคะ บางทีก็ไม่อยากคิดในเรื่องของกับแบบว่า รอคอยที่เขาจะมา support รอคอยที่เขาจะมาให้ความรักความสัมพันธ์ให้นะคะ แล้วก็ มันเป็นปัญหาที่ ต้องพูดคุยตลอดเวลานะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะเป็น คนที่จะต้อง คือเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ ด้วยปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ พอเขา ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเนี่ย เหมือนรอคอยให้เขามา ดูแลมาให้ความรักนะคะ รอคอยโอกาสนะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์อาจจะเป็น ครอบครัวที่สองของเขานะคะ ก็ได้ แล้วพอเขาไม่มา หรือว่าเขาไปมอบความรัก ความรู้สึกดีให้กับอีก คนหนึ่งมากกว่าชาวราศีสิงห์ก็ชาวราศีสิงห์ก็รู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจนะคะ แล้วก็เหมือนเก็บความรู้สึกไว้นะคะ พอ เขามาหาชาวราศีสิงห์เนี่ย ชาวราศีสิงห์ก็ระเบิดอารมณ์ใส่เขาเลย เหมือนกับแบบว่า ทำไมไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบพอเขาเจอชาวราศีสิงห์แบบ ใส่อารมณ์ใส่เขาเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมานะคะ ไม่อยากจะมาอยู่กับชาวราศีสิงห์เพราะว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ แล้วก็เป็นคนดุด้วย เหมือนสิงโตอ่ะ ก็ต้อง ถ้าอยากได้ความรักจากเขาต้องรู้จักออดอ้อนออเซาะนะคะ ใช้คำพูดหวานๆเนี่ย ตัวเขาเองเหมือน เขาไม่อยากจะมา เขาอยากจะไปแล้วอ่ะ เขาอยากจะเลิกกับชาวราศีสิงห์นะคะ คนมีคู่ เราก็ต้องยอมรับสภาพที่เราตกอยู่ในสถานะใดด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นบ้านใหญ่นะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆ ชาวราศีสิงห์นะคะ เราต้องใจเย็น เราต้องทำตัวเหมือนเป็นนางเอกนะคะ ทำตัวเหมือนไม่รู้สึก ไม่รู้สาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาดูแลเรา เอาใจใส่เรา เราต้องการเงินของเขานะคะ เราต้องการความรักอยู่นะคะ อย่าให้เขามองเห็นว่าคนอื่นนั้นดีกว่าเรานะคะ หรือว่ามองเห็นที่ที่อื่นที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุขมากกว่าอยู่กับเรานะคะ ชาวราศีสิงห์ เนี่ยเขากำลังจะไปแล้วนะคะ 6 ดาบ เขาจะเหมือนเขาอยากจะหนีไปจากความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์แล้ว เขาอยากจะเลิกแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เพียงแค่ ระยะเวลาอีกไม่นาน ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะถึงเวลาที่จะต้อง เลิกลากันนะคะ ตัวเขาเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เลือก ว่าเขาจะเลือกใครนะคะ หรือว่าจะ เดิน ไปอยู่กับใครหรือว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับใครนั่นแหละเขายังไม่เลือก แต่เขาก็ยังคอย support คอยดูแลชาวราศีสิงห์แล้วก็อีกคนคนหนึ่งอยู่นะคะ คู่ของชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะ ก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ คนมีคู่เรามาดูอนาคตข้างหน้า ในช่วงปลายเดือนตุลาคม นะคะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เนี่ยระวังไว้ความคิดของคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์อารมณ์ร้อนใส่เขาเนี่ยตวาดใส่เขาพูดจารุนแรงใส่เขานะคะ คู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ เขาจะ เลิกแล้วนะคะ เขาจะออกจากความรักความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ Queen of Cups 8ถ้วย โอ้ย8เหรียญ6ถ้วย7ถ้วย Ace of Wands นะคะไพ่ใต้สำรับเป็น The Chariot นะคะ ด้วย ชาวราศีสิงห์หรือว่าคู่ของชาวราศีสิงห์เนี่ย คืออาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขา เหมือนเขาเดินทางนะคะ เขาอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ใน ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ เขา ด้วยระยะทางของการคุยหรือว่าการห่างกันเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ทำให้ความรักความสัมพันธ์เหมือนกับมันจืดจางเหมือนห่างหายมันไม่ค่อยมีความเอาใจใส่ดูแลกันและกันนะคะ มันเจอแต่ปัญหา อารมณ์แบบขุ่นมัวนะคะ ความแค้นความกดดันคำพูดรุนแรงนะคะ หรือว่าอารมณ์ร้อนใส่กันเนี่ย ตัวเขาเองก็เหมือนกับไม่มีความสุข แต่ว่าเหมือนเขาก็ รักแล้วก็ดูแลเอาใจใส่นะคะ คอยประคับประคองความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์นะคะ คนมีคู่นะคะ เขาค่อยๆที่จะ เหมือน ทำอารมณ์ใจเย็นๆนะคะ ใจรุ่มๆใจ ร่มๆนะคะ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อยากจะมีชาวราศีสิงห์อยู่นะคะ จริงๆแล้ว ด้วยภาระหน้าที่ของเขาในสิ่งที่เขาจะต้องทำนะคะ เขาอาจ อนาคตข้างหน้าเนี่ย เขาอาจจะมีสิ่งที่จะต้องเลือกนะคะ ให้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการเงินการสร้างครอบครัวสร้างฐานะนะคะ แล้วก็ ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะ แอบคุย อยู่กับอีกคนนึงนะคะ เขาอาจจะเลือกอีกคนนึงก็ได้ถ้าชาวราศีสิงห์ยังไม่เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนนิสัยนะคะ เปลี่ยนเป็นคนใจเย็นๆนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นคนเอาใจเขาเนี่ย ลองลดอีโก้ ของตัวเองลงนะคะ ถ้าอยากมีความรักความสัมพันธ์อยู่ กับเขาคนนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้รักแล้ว ชาวราศีสิงห์ก็สามารถ มีโอกาสนะคะ เลือกคนใหม่ๆได้นะคะ สำหรับคนมีคู่ ดวงความรักก็ประมาณนี้นะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนะคะ เรื่องราวหน้าไพ่อาจจะตรงกับชีวิตของท่านหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะไพ่แนะนำสิ่งใดนะคะ ก็อย่าลืมเก็บไปใช้นะคะ ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะคะ พฤติกรรมของท่านเองนะคะ ถ้าต้องการความรักดีๆนะคะ กับคนรักของเรานะคะ เราก็ต้อง ปรับจูน นิสัยของเราให้เข้ากับเขาไม่ใช่ว่า จะทำให้เขาปรับเข้าหาเราเพียงฝ่ายเดียวนะคะ แต่ว่าสิ่งใดที่เราทำไปแล้ว เขาก็ยังไม่พอใจนะคะ ไม่ยินดีในสิ่งที่เราทำก็เดินหน้าไปหาคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ ก็มีเปิดโอกาสดีๆให้กับตนเองนะคะ ความรักนะคะ มันเป็นเรื่องที่ บอบบางนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ยากแท้อย่างถึงจริงๆ แล้วจิตใจมนุษย์คือยากแท้อย่างถึงนะคะ ก็ ทุกคนมีคู่ครองคนรักของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็รอโอกาสรอดีๆโอกาสดีๆ คนดีๆเข้ามานะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ